รถติดนะครับทางขึ้นช่องตาอู ช่องตาอูประเทศลาวนะครับฝั่งไทยก็ฝั่งอำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีรถติดครับพี่น้องครับโอ้ย มือนี้คนไปจังไหนมาจังไหนคือมาคักมาแน่กันแต่มือนี้ อือหือ
เอาขาขึ้นบอกเอาขา
เง่าเหยียดเลยนะครับพี่น้องทางรถที่ขึ้นมายังขึ้นมาบ่ทันได้อยู่นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศ จากช่องตาอูนะครับพี่น้องครับซึ่ง โอ้โหรถ ติดนะครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องเลย ตอนนี้ผมกำลังเดินลงนะครับเดินลงจากช่องตาอูนะครับรถขึ้นนี่ขึ้นบ่ได้เลยครับพี่น้องครับ เบื้องนี่ครับคนยางกับยางลายลายขึ้นมาอยู่ อือ เบื้องนะครับพี่น้องครับ ทางนี้รถขึ้นขึ้นบ่ได้แล้วนะครับบ่มีหม่องจอดแล้วเต็มเบิดแล้วนะครับพี่น้องครับ รถติดยาวหลายกิโลเลยนะครับคุณผู้ชมครับช่องตาอูครับ ข้างบนไม่มีที่จอดรถแล้วนะครับที่จอดรถ กว้างขวางขนาดไหนก็ไม่พอจอดนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็น วันหยุดราชการนะครับเป็นวันจันทร์แล้วก็เป็นวันหยุดพอดีเลยนะครับ ทำให้รถ ประชาชนนะครับขับขึ้นมาเพื่อที่จะมาเที่ยวมา ซื้อของนะครับซื้อเห็ดป่าของป่านะครับที่ช่องตาอู ทำให้รถติด ยาวหลายกิโลเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ผมกำลังเดินลงมาจากช่องตาอูเพราะว่ารถจอดไว้ข้างล่างนะครับเพราะว่า ลานจอดเต็มหมดนะครับเจ้าหน้าที่ลงไปบอกก็เลยจอดไว้แล้วก็เดินขึ้นมากันนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่รถ กำลังรอสวนขึ้นไปบนช่องตาอูนะครับคุณผู้ชมครับ มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยนะครับแถวนี้
คนไทยไปไล่
โอ้พี่น้องรถติดเงาเหยียดเลยครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศครับ โอ้สุดยอด ติดหลายกิโลนะครับพี่น้องครับยังว่าท่าน มีวี่แววว่าสิบ่ท่านหยุดติดนะครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศของ ประชาชนหลั่งไหลขึ้นมาเที่ยวยังช่องตาอูอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ อ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับเก็บบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำนี่แหละครับ